โอ้ ป้าฟ้าเป็นอย่างนี้โอ้ ป้าไหนป้าไม่เจอนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
โอ้โห นี่เจอวันนี้ แต่ว่าเจ๊ไม่ได้ดำน้ำนะ
ฝรั่งเขาเขาเรียกตรงนี้ว่า Opera Hall ฮะ
อ๋อ
เอ่อซิ Opera Hall คล้ายๆแบบเอ่อที่ในซิดนีย์ในออสเตรเลีย
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเสียงเวลาเสียงกังวานมาฝรั่งที่เขาเอาลงใน YouTube เขาก็เลยบอกว่าที่เนี้ยเป็น Opera Hall แต่ของเราเรียกว่า
เป็นยัง
ห้องโถง
โอ้โห
Wonderful here.
อย่า
Great.
ไอ้เล่เล่ ช่วยไม้ที่
Mm.
ช่วยเป้
หน้าฟ้ามันมีอยู่ที่เดินเลยมาตอนออกดอกแล้วมาเดินกันดีเลย
ได้แล้วก็บี
หน้าฟ้า
Yeah.
เด็กๆมันได้แล้วคือโอ้ช่วยกันได้เดี๋ยวนี้
โลมันออกดอกแล้วมาตอนไม่ได้แกล้งเลยแต่ตอนมีอยู่ต้น
เคยไม่เอามาติดไว้มั่งนะ
ฮะ
เอามาติดไว้นี่ช่วยมา
มา ติดไม่ได้ต่ำๆไม่ได้หมดเสียแต่ติด เบิกก่อนผมได้มากอง ผมไปขึ้นมาจากไปปากเกาะ ตอนเดียวออกมาเจ็ดดอกกิ่งเดียว
อ๋อ
ช่วยอย่างแรก